ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Jackie Chan Stuntmaster นะผมนะจากคลิปที่แล้วผม ต้องมาลุยกันต่อครับ มาด่านต่อไปคือลงตรงนี้เลย จำตอนที่แล้วได้ครับคลิปที่แล้วผมผมเก็บหัวมังกรไม่ครบ ตอนที่ผมตัดคลิปเสร็จปุ๊บผมก็ไปเก็บเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ครบแล้ว เพราะผมชอบเก็บลับหลังอยู่แล้วแหละ มา ไปไวๆครับแต่ว่า play safe ไว้ ผมไม่รู้มันยังไงบ้างข้างหน้ามันยากขึ้นทุกทีแล้ว โอเคลงมา กระโดดนั่นแหละ หัวมังกรอันแรกเยี่ยม ไปกันต่อครับ โอ้ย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  อุ้ยโอเค โอเค โอ้
Where's the life jacket?
ถ้าเป็นอยู่นิ่งๆไม่ว่าหรอกนะแต่ว่ามันจับจังหวะยากไงไม่รู้ว่าแผ่นไม้มันจะมาตอนไหนอะ แย่แล้วแย่แล้ว เสียชีวิตแรกแบบศูนย์เปล่าเลย
All right.
โอเค หลบมันก่อนหลบมันก่อน อึ๊บโอเค อึ๊บ อึ๊บ โอเคได้หัวมังกรครบสองอันละแถวนี้ไม่มีละไปก็ต่อ จุดไหนไม่ต้องสู้ก็ไม่ต้องสู้ครับ แกะยากมากตรง นี้
Garbage in, garbage out.
โอ้โหมังกรแรกเรียบร้อย
That's good for
ขึ้นขึ้นขึ้น กระโดดเยี่ยม โอเค ตรงนี้ก็ด้วย นั่นแหละ ไป หัวมังกรมาเยี่ยม ลงละจ้าโอ้โห บางตัวผมก็ไม่อยากสู้นะเพราะมันโหดขึ้นใน หลังๆมาเนี้ย
Good thing my nose is broken.
กับดักนี่ก็เฮี้ยมาก เฮ้ยอย่าค้างสิ ลงไป ถึงมันจะไม่ถึงมันจะไม่ออกท่าทางมากแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ ไปไปไป ประตูไม่เปิดจนกว่าเราจะฆ่าไอ้นี่ได้ เยี่ยม ไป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 เร็วๆยาวๆครับยาว
Look at the size of those rats.
ๆจำไว้นะผมว่าเกมเนี้ยผมจะเล่นสองด่านต่อหนึ่งคลิปเท่านั้นนะฮะ ผมจะไม่เล่นยาวๆมาก ดูก่อนดูก่อนดูไม้ก่อน
I guess we get out of that what we put into it.
โอเค สวยสวยสวย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับอึ๊บ โอเคได้อยู่ ตัวนั้นคือหัวมังกรแต่ยังก่อนครับ ถ้าถ้าเส้นทางมันยาวไปแสดงว่ามันต้องมีของลับเก็บ ซ่อนอยู่ โอเค กระโดดนั่นแหละ ของโกกราชมันอ้าหัวมังกรทองคำเรียบร้อย ได้อีกอันหนึ่งแล้วไปไปไป เดี๋ยว ยาวครับ
I don't want to hurt any of you.
โอ้ยโอ้ยโอ้
I want to be on, want to be on your side.
โอ้ยอย่าค้างสิเอ้ย โอ้โหตายละ
Okay, you win. This isn't fair.
โอ้ยโอ้ยเย้
Oh, that
อึ๊บอึ๊บเย้ มามามาอีกหมัดหนึ่ง
my bruises got bruised.
เรียบร้อยนอนไปแล้ว หัวมังกรอันที่เจ็ดเรียบร้อย เปิดประตูเฮ้ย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 ประตูประตูประตูจับไว้จับไว้ cutscene พอดีอ้า เอ้า โอ้ย ผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลย กระโดด โอ้มังโอ้โหมังกร อ่าอะไรแก
My jumpers!
ลงไปลงไป
Maybe we should talk about this.
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว
This is turning out to be one of those days.
Whoa, wrong stuff.
โอเค
This isn't easy.
โอ้โหมังกรอันที่เก้าโอเค จะสิบอันแล้วจะสิบอันแล้วข้างบนมีข้างบนก็คือ ผ่านยังไงอะ โอเคขึ้นได้ ก็มีเกี้ยว มา ไหลไหลลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุมพี่ ลงไปลงไป อย่าลงลงไป โอ้ยอย่าอย่าอย่า เออ ลงไป โอ้โหตายละ ผมโดนลมจนเลือดเหลือแค่นั้นอะ แย่แล้วแย่แล้ว บะหมี่เกี๊ยวโอเค เคลียร์ขาก่อน เออ เออ ส้นตีน โอ้ยอย่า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  ผมยิ่งกุ้มใจอยู่ เอาเอาเอาอย่าลุกขึ้นมา มานี่มานี่มานี่ เออ เสร็จหรือยังเยี่ยม
Okay, good.
โอเคครับผมจบไปอีก ฉากหนึ่งแรงซี สิบหัว หัวมังกรสิบโอเค ลุยกันต่อครับ ผมเสียตัวแรกผมเสียชีวิตแรกไปตั้งแต่ละไปตั้งแต่เริ่มคลิปเลยอะ โอ้โห โอเค ด่านสองลุยโลด ไม่รู้มีอะไรบ้างนะแต่ที่รู้มันต้องยากแน่นอนอะ มันไม่มีอะไร perfect หรอก อ่าโอเค โอ้ย โอ้โหโดนตีนโดนตีนเมื่อกี้ ไปไปไป โอ้แย่แล้ว ไม่อยากสู้กับพวกนี้เลยอ่ะ พวกนี้โหด โอ้ยขึ้นไม่ได้เอาเข้าไป ผมไม่อยากสู้กับพวกนี้ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ผมตกไปหลายรอบไปเนี่ย โอเคขึ้นได้แล้วโอ้โหไม่อยากสู้กับพวกนี้เลย ไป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  โอเคตรงนี้นมกล่องหนึ่งเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนไม้ตั้งแต่ทีแรก เอาเวียง ทุบ สวย
So you do like dancing?
เอาข้างล่างเป็นรางรถไฟ แสดงว่าเราต้องลงไป อึ๊บโอเคสวยสวยสวย โอเคหัวมังกรเก็บได้แล้ว
Wow, so special.
โอ้อย่าตกเลยอย่าตกอย่าตกโอ้เกือบแล้วเกือบตกแล้ว
Die! Maybe we should talk this.
โอเค ลงไปโอเคสวยสวยสวย กระโดด โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
Medic!
อึ๊บนั่นแหละ หัวอันที่สี่ โอ้ยรถไฟมา โอ้อ้าว โอโอเคก็ถือว่าดีไป มีตัวเสือกอยู่นั่นก็โดนเต็มๆเลย กระโดดนั่น แหละ
Lucky me.
โอเคนั่นแหละ มา กระโดด เสียเลือดไปเยอะมากเลยอ่ะ ไอ้กล่องเมื่อกี้ไอ้เลือดเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้เก็บนะเก็บไม่ได้ด้วย มันไวเกินอ่ะ อ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเอา
Take that.
โอเค โอเคสวยสวยสวย ประตูเปิดเร็วเร็วเร็ว ไม่อยากเสียเวลาอยู่ตรงนี้มากนัก โอเคได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้มีหัวมังกรต้องยอมเจ็บครับ ดูพัดลมก่อนดูพัดลมก่อน ไม่งั้นเราโดนพัดตกน้ำแน่ กระโดด นั่นแหละ โหตัวเสือกครับตัวเสือกอ่ามีปลาตะเพียนหัวมังกร เจ็ดอันละ
Good thing my nose is broken.
อึ๊บอึ๊บนั่นแหละโอเคสวยสวยสวย มาทางนี้มาทางนี้ ผมต้องล่อมาตรงเนี้ยเพราะตรงนี้มันกว้างอ่ะ ยกเว้นแต่ว่า เอ ไอ มันโง่แค่นั้นนะ ว่าไง เอ ไอ มันโง่จริงด้วย แย่แล้วแย่แล้ว ข้าวแค่นี้เอง โอ้โหนั่นมันถังระเบิดนี่หว่าผมคิดว่าอะไร อึ๊บนั่นแหละโอ้โหสวยสวยสวย อึ๊บนั่นแหละ เย้เสร็จไปตัวหนึ่ง ค่อยๆเก็บค่อยๆค่อยๆเก็บ โอ้ยโอ้ยนั่นแหละ
So you do like dancing?
ได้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 อยู่ได้อยู่ อึ๊บนั่นแหละ ปลาปลาพิฆาตปลาพิฆาตเอ้ย เย้ เอา โอ้ยแย่แล้ว โดนฟาดเข้าไปเต็มๆเลยเมื่อกี้ โอ้แย่แล้วท่านผู้ชม งานงอกงานงอกงานงอก โอ้โหต้องมาเริ่มจุดนี้ใหม่เลย มันไกลอยู่นะ ถ้าถึงต้องเริ่มจุดนี้ด้วยไม่เข้าใจ ดูแล้วดูริมก่อนว่ามีหัวมังกรไหม โอเคไม่มี
I spy with my little eye.
โอเคนอนไปนอนไป โอเคมาลุกขึ้นมา นอนลงไปเยี่ยม ฝามา เท่าที่จำได้กูไม่อยากสู้กับมึง
Hello.
ไปไปไปตรงนี้ผมต้องยอมเจ็บเพื่อจะได้เก็บหัวมังกร มาไหลมาเทมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ กระโดด เยี่ยมสวยสวยสวย ตอนนี้ผมมีเลือดเยอะอยู่พอสมควร หางปลาได้มา อึ๊บนั่นแหละ เอ้ยเนี่ย เย่ อึ๊บนั่นแหละ แทงเข้าไป ทุบ สวย เกือบเกือบเกือบ อึ๊บนั่นแหละ นั่นแหละ โอ้โหผมจะเอานี่มาทำไมทั้งที่ปลามันใช้ดีกว่าเยอะเลย
Here is the prize.
เอ้ย เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นแหละ โอ้สวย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  ตรงนั้นมีบะหมี่ กินข้าวนี่ก่อนจะได้เพิ่มบะหมี่เต็มเต็มมั้ง อาจารย์นะ โอเคเพิ่มได้เยอะอยู่ ตอนนี้ผมมีหัวปลาเป็นอาวุธ ทำไงทีเนี้ยหัวมังกรอยู่ตรงนั้นนะ
Wow, so special.
โอ้ยตายแล้ว เมื่อกี้มันบั๊กไหมเนี่ย เสียงค้างปุ๊บปักปุ๊บปักแล้วก็ตรงไปเลยอะ เมื่อกี้จังหวะดีแล้วนะ อย่าได้โปรดอย่าไปไกลถึงนั้นอ้าพระเจ้า ไม่เคยมีอะไรยากกว่านี้ที่สุดแล้ว มันยากตรงที่ว่ามันเขาเซฟไกล โอเคได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
I see you.
นอนไปนอนไป
I should have stayed in bed this morning.
อะไรกันนั่นกันหนาวะมึงเนี่ย โอเคเปิดประตูมา เท่าที่จำได้กูไม่อยากสู้กับมึงตรงนี้ โดนไปเขียดนี่ไม่ต้องไม่ไม่เป็นไร ไหลลงมา หัวมังกร ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคโอเคกระโดด นั่นแหละ หัวมังกรตรงนี้อันหนึ่ง
Good thing my nose is broken.
โอเค อึ๊บ เอ้ย เฮ้ยสวยสวยสวยตรงนี้สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่
Oh, where's my hat?
ผมอยู่สูงกว่ามันอะ หัวปลาหัวปลา เอาหายแล้วปลาหายแล้ว เอาตัวเอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย เยี่ย นั่นแหละ
You think you can beat me?
สวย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  มันเซฟไกลไปปะเนี่ย
Bye-bye.
โอเคผมแค่ผมขอตัดไปก่อนนะบอกไปดื่มน้ำแป๊บนึง มันไม่มีที่หยุดโอเค
Give me. Wow, this is my lucky day.
ฮ่าได้สักทีอีปอบเว้ย ผลักลงไป ผลักลงไป ไม่อยากสู้กับพวกมึง โอเค
Better than nothing.
โอ้จบสักทีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมไม่อยากเชื่อแน่ผมใช้เวลาเล่นไปกี่เล่นไปกี่นาทีอ่ะ อ๋อพระเจ้า มันนานมากท่านผู้ชมอ้าวผมเก็บหัวมังกรไม่ครบเหรออ่ะช่างมัน เดี๋ยวผมค่อยไปเก็บแล้วกันนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมนะ ถ้าใครชอบกันกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าผม เดี๋ยวผมตัดคลิปให้มันสั้นลงรับรองเล่นนานแน่นอน โอเคครับ สวัสดีครับ บาย แล้วเจอกัน